สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนช็อกนักร้องสาวเปิดใจครั้งแรกเคยจับได้สามีคุยหญิงอื่นเป็นอีกหนึ่งสาวแกร่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ครับสำหรับพั้นช์ วรกาญจน์นอกจากจะเป็นนักร้องและนักแสดงที่มีชื่อเสียงแล้วทางด้านครอบครัวเธอนั้นคือลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่จับไมค์ร้องเพลงตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบเลยครับนอกจากเรื่องหน้าที่ของลูกที่ดีแล้วก่อนหน้านี้เรื่องความสัมพันธ์พั้นช์ได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองได้เลิกรากับสามีนักธุรกิจแล้วล่าสุดในรายการ Club Friday Show เธอได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักทั้งยังบอกว่าเคยไหว้ขอพรพระพิฆเนศและจับได้ว่าแฟนคุยกับหญิงอื่นถามว่ากับอดีตสามีแปดปีไม่เคยทะเลาะกันเลยหรอพันช์ตอบว่าพันช์จะเป็นคนแบบว่าสบายสบายแบบจะไม่จู้จี้จุกจิกไม่ตามตอนนั้นที่ขอเลิกกันเพราะว่าเราจับได้ว่าเขาแบบไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งก่อนจะแต่งงานประมาณครึ่งปีได้ที่เรารู้เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมมันแปลกๆก็ไปไหว้พระขอพระพิฆเนศว่าถ้าเขามีคนอื่นหรือว่าอะไรที่เปลี่ยนไปขอให้รู้ภายในสามวันเจ็ดวันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ